สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดี มีความสุขนะคะ จะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่ตาเอาสำรับ Major Arcana นะคะ มาทำนาย หัวข้อวันนี้ก็จะไม่เช็คพลังงานเหมือนเดิม เพราะว่ามันคือหัวข้อสิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้นะคะ เขาจะมา confirm อะไร เขานี่คือใครก็ได้ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เทพยดา เทพเทวดาประจำตัว Higher Self นะคะ โอเค มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาจะมีไพ่หลายสำรับอยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นมาเปิด Oracle กันก่อนเลยดีกว่า สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้เลยค่ะ หมายเลข 13 โอเค ข้อจำกัดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หยินหยางนี่แหละ โอเค ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ตาจะเปิดแล้วอ่านไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเคไหม ไม่ว่าการเงินนั้นมันจะเป็นยังไง สิ่งที่คุณควรจะเป็น คุณจะต้องเลิกมอง หรือว่าโทษ ข้างนอก โทษข้างนอกคืออะไร รัฐบาล เศรษฐกิจ หรืออะไรที่มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ พลังงานของตนนะคะ ไม่ต้องไปสนเลย ให้คุณหันกลับมาสร้างสมดุล ในตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเองบางคนนะ ต้องรอ ให้หนัก จริงๆ แบบ หนักจนแบบ ไม่มีทางออกแล้ว เดินไปไหนไม่ได้แล้ว หรือ ต้องเป็นโรคอะไรบางอย่างมาก่อน ถึงจะแบบตื่นรู้ถูกไหม มันคือแพทเทิร์นแบบนั้นนะคะ คือถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้ฟัง เสียงของตัวเอง เสียงของตัวเองคือเสียงเงียบๆ เราต้องเงียบถูกไหม แต่ ถ้าเราไม่เคยสนใจตัวเองเลยอะ เราสนใจแต่คนอื่น เราไม่เคยมองเห็นคุณค่า ในตัวเองเลย ตัวของคุณจะร้อง เรียก ด้วยวิธีการของเขา คือเรื่องสุขภาพ ถ้ายังไม่เห็นอีก อาการเจ็บส่วนใหญ่จะไม่เห็นนะคะ ก่อนจะเป็น โรคใหญ่ๆอะ มันมีอาการอยู่แล้ว ที่แปลกๆ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเห็นหรือว่าไม่เห็น มันมีอยู่แล้วนะคะ แต่จะไม่ คนส่วนใหญ่จะไม่เห็นตัวเองทุกคนเพราะอะไร เขาโฟกัสแต่เลนไล่ล่า โฟกัส ฉันจะต้องเอาอันเนี้ย ฉันจะต้องได้อันเนี้ย หรือมีการบ่น ไม่ได้มองเลยว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องที่มันเป็นปัญหา มันเกิดจากมุมมองของตัวเราเอง มันไม่ได้เกิดจากคนอื่นนะ แต่ส่วนใหญ่มักจะบอกว่า เพราะคนนั้นเป็นแบบนี้ เพราะคนนี้เป็นแบบนี้ ตาไม่ได้บอกว่าคน Random เนี้ยเป็น แยกกันนะ แต่ตากำลังจะอ่านตามหน้าไพ่ว่า ถ้าคุณมีปัญหา หรือข้อจำกัดในเรื่องของเงิน คุณจะต้องเข้าใจเขา มันจึงดึงดูด เงินไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มันลอยมาจากไอเดีย แล้วให้คุณลงมือทำ เพราะงานประจำอะ งานประจำไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่งานประจำจะได้เงินเท่านั้น มันอาจจะขยับปีละเท่าไหร่ 500 ถูกไหม ได้เท่านั้น ถ้าคุณมี อุ้ย <laughs> ข้อความ สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้เลย สร้างสมดุล ในใจ เข้าใจเงิน ใครอยากจะมาลงเรียนคอร์สสมาธิปลดล็อกความมั่งคั่งทางด้านการเงิน 15 EP นะคะ จัดมา ซื้อ ได้แค่เพลงไปก็คุ้มแล้วอะเพลงคือแบบ สุด นะคะ อ่ะ สปอยแค่นั้นนะขายแค่นั้นพอ เพราะว่าเห็น financial เนี่ย มันคือข้อจำกัดบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเจอ แต่คุณจงเชื่อมั่นแล้ววางใจว่าคุณจะผ่านไปได้คุณเอาหัวใจของคุณไปวางไว้ที่ไหนคุณถือไว้ตรงไหน ถ้าคุณถือไว้กับ เอาหัวใจนึกนะทุกคน คุณเอาหัวใจไว้อยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็สร้างข้อจำกัดอะ ไม่ได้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 สิ้นหวังไม่ได้ไม่ได้ คุณจะไม่มี คุณปิดประตูรับ intuition ปิดหัวใจคุณปิดไปแล้วอะ คุณจะไม่สามารถที่จะแก้มันได้เพราะคุณเชื่อว่าคุณแก้ไม่ได้หลายๆคนที่ตาได้มีโอกาสได้คุยได้เจอเนี่ยมันเป็นโชคดีของตามากเลยนะ ที่ตาได้แบบ ได้คุยเพราะว่าตาให้ ในรูปแบบของตาก็จริงแต่พวกเขาก็มาให้ตาในรูปแบบของพวกเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้น ให้คุณดูว่าคุณวางหัวใจคุณไว้ตรงไหน คุณวางไว้ตรงกลางพายุหรือเปล่าจริงๆมันเตือนมาตั้งนานแล้วอะก่อนจะมีพายุลูกเนี่ย มันเตือนคุณมาตั้งนานแล้วนะแต่คุณเห็นไหม ตายกตัวอย่างนะคะ เช่น เราเคยฝังใจ กับ ครอบครัวที่สอนเราว่าเงินมันหายากอะ แต่เราเคยตั้งคำถามไหม แล้วทำไมคนที่ มีคนที่เหมือนเราไหมมี ทำไมเขาถึง มีเงินทำไมเขาเหมือนดูหาง่ายจัง มันเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนจิตใต้สำนึกหรือเปลี่ยนความเชื่อได้ ตาพูดได้ตาทำมันแล้วและถ้าตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ ตาเป็นมนุษย์ธรรมดา นะคะ การเปลี่ยนความเชื่อใช้เวลาหลายเดือน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนได้ คุณวางใจได้คุณทำอะไรให้ช้าลงได้ คุณก็จะมีเงินเข้ามาได้แต่เงินมันจะไม่ได้มาจากงานประจำหรือการถูกลอตเตอรี่ไง มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าคุณสร้างความเชื่อแบบนั้นโอเคไหม มันเป็นไปได้แต่ต้องถามจริงๆว่าเราเชื่อจริงๆหรือเปล่า เราอาจจะคิดได้แต่พลังงานเวลาดึงดูดคือหัวใจอะหัวใจคือมากกว่าความคิด500เท่าทุกคน สิ่งที่มันดึงดูดคือหัวใจอะค่ะคือความรู้สึก คือคลื่นที่คุณส่งออกไปตาเลยบอกว่าคุณวางหัวใจไว้ตรงไหนถ้าคุณวางไว้ให้มันอยู่กลางพายุอะ คุณจะออกมาไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในกลางพายุแล้วคุณจะออกมา คุณจะต้อง ใหญ่กว่าพายุนั้น ตัวใหญ่กว่ามัน ปัญหามันจะเล็กลง ถ้าเราทำให้มันเล็กลงจากใจเราก่อนนะคะ 45 นี่ไม่ใช่ความรักใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ คือการปลดล็อกนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเอาหัวใจออกมาจากพายุ โอเคไหม ทุกคนจ๋า รักเสมอแล้ว มันยากไหม ยาก แค่ตอนแรกค่ะ ตอนแรกมันยาก แต่ถ้าคุณใช้เวลาทุกวัน เชื่อแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็น self talk ค่อยๆขยับไป ไม่ว่าจะเป็นการฟังเสียงของตัวเอง อัดเสียงตัวเองย้ำจิต การนั่งสมาธิ การเขียน journal การเขียนขอบคุณ ตาทำแบบเนี้ย มาก่อน ตาไม่ยอมอ่ะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ยอมตัวเองในเวอร์ชั่นเก่า คุณกำลังฝ่า พายุออกมา นะจ๊ะ โอเค มาดูกันต่อ เรื่องดีๆ ไม่ใช่ ข้อความ <laughs> สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้ ฉันก็กงกงเบอร์หนึ่ง The High Priestess The Hermit ค่ะ โห เห็นไหม ตาจะใช้สำหรับนี้ เพราะว่าเขามีเมเจอร์ทั้งหมด 4 แบบ The High Priestess 2 ใบ The High Priestess 3 ใบ Oh my gosh <laughs> The Devil และใต้สำรับ The Tower โอเค เก็ต ขยายสิ ขยาย The Tower นิดนึง เห็นไหม เข้าใจ เข้าใจนะคะ คนบอกตาฉันไม่เข้าใจแก เปิดมาแล้วก็สวยไหม The Hierophant ไม่ต้องไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆ คุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองก่อนนะคะ สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้เลย ชีวิตคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ว่าเรื่องใดๆ จิตของคุณเนี่ยเหมือนกัน <laughs> จิตของคุณ หัวใจของคุณ คุณเอาวางไว้ตรงไหน คุณนิ่งได้ไหม คุณ กระเทาะ ความย้ำคิดย้ำทำเรื่องลบๆได้ไหม คุณเห็นความคิดหรือยัง คุณเห็นความรู้สึกหรือยัง ถ้าคุณเห็นแล้วคุณแยก layer ได้ คุณจะแข็งแกร่ง แล้วคุณจะเจอแสงอาทิตย์ของคุณ ความไม่มีที่สิ้นสุด ความเป็นอนันต์ The High Priestess 3 ใบ ทุกคน ปังมาก ทุกอย่าง ไม่ได้เกิดจากคนข้างนอก ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงิน เราจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัด ทางด้านความคิดความรู้สึกของเราแน่นอน 1,000,000% ถ้าเรามีปัญหาเรื่องความรัก เรามี inner child อะไรนะ ตอนเด็กๆ เรารู้สึกอะไรกับพ่อแม่เรา ทำไมเราถึงเจอคนแบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะมาจากตอนเด็กๆ ไม่ว่าอะไรส่วนใหญ่ก็จะมาจากตอนเด็กๆ วันนี้ คุณกำลังให้เด็กคนนั้น ที่ รับทุกอย่างมาตอน0ถึง7ขวบ มาถือพวงมาลัยหรือว่าบังคับพวงมาลัยอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ทุกเรื่องไม่ใช่แค่ข้อจำกัดแค่ทางด้านการเงิน แต่เป็นทุกเรื่อง คุณจะ ได้แก้ไขมันให้ถูกจุด แต่จะต้องแก้ที่ความคิด และมองเห็นความรู้สึกก่อน มองเห็นความรู้สึก เราหลายหลายคนไม่เคยเห็นตัวเองเลย ไม่เคยถามตัวเองว่า วันนี้รู้สึกอะไร เฮ้ยตาวันนี้รู้สึกอะไร เครียดว่ะ อิจฉาว่ะ โมโหว่ะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เช็คความรู้สึกก่อนอันดับแรก และตั้ง intention ตอนตื่นนอน สำคัญจริงๆทุกคน เปลี่ยนเลนอะเปลี่ยนเลนโฟกัส วันนี้จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ วันนี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ เราจะมองแต่สิ่งที่ดี และเราจะ appreciate มันได้ ถึงเราจะอยู่หรือเจอกับเรื่องที่ไม่ดีอยู่ เราจะเริ่มเปลี่ยนมุมมอง ถ้าชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเปลี่ยนไป ใช่ไหมคะ สโลแกน <laughs> หรือคำที่ตาพูดบ่อยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเห็นความคิด คุณจะเห็น จิตใจ คุณจะเห็นความรู้สึก และคุณจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นนิสัยใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับชีวิตใหม่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะ สำเร็จ ในท้ายที่สุดอยู่ดี เห็น The Devil ให้ตาหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า กรรมคือการกระทำ คุณกระทำอย่างไร ตอนนี้กับชีวิตของตน คิดถึงอดีต คิดถึงอนาคต และได้คิดถึงปัจจุบันบ้างไหม นะคะ เขารักคุณแบบไร้เงื่อนไข และคุณรักตัวเองแบบไร้เงื่อนไขหรือเปล่า หรือคุณยังพูดกับตัวเองไม่ดี ฉันไม่ชอบตัวเองเวอร์ชันนี้เลยอะ ฉันไม่ชอบฉันเป็นโลกนี้เลยอะ ฉันไม่ชอบคิดลบเลยอะ คุณจะต้องรับตัวเองทุกเวอร์ ให้ได้นะคะ ชัดเจนแจ่มแจ้ง นะจ๊ะที่รัก สเตนน่ะ คุณไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วนะ แต่คุณจะแข็งแกร่งขึ้น โอเค ต่อมา ให้ พี่ขัง สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้ The Devil นั่นแหละ ฉันชอบไพ่มาก สุด 19 82 20 13 74 ถ้าคุณเป็นแสงสว่าง จงรักพลังงานตัวเองเยอะๆ อย่าปล่อยให้คนที่มันมีด้านมืดอะมันดึงไป หรือสมองคิดลบอะอย่าปล่อยให้มาดึงไป เห็นให้ได้ว่า The Devil ที่ตาบอกไง อะไรมันยุแยงคุณอยู่ สมองมันกำลังบงการคุณไหม หรือว่าร่างกายกำลังพยายามบงการคุณอยู่ คุณคือคนที่คุมพวงมาลัย ไม่ใช่ความคิดในอดีต ที่มันปิ๊งขึ้นมาทุกๆ3วินาที ตามกฎหลักวิทยาศาสตร์ ความคิดอะคุณไปห้ามมันไม่ได้ แต่คุณเห็น มันไหม ถึงคุณจะอยู่บนโลกนี้พันปี คุณก็ยังจะไม่เข้าใจคำว่าความเหงาอยู่ดีสำหรับบางคน ถ้าคุณไม่เห็น มัน สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้คือ คุณจะปล่อย <laughs> ตัวตนของตนให้ได้รับอิสรภาพแล้วหรือยัง คุณจะปล่อยให้ The Devil เสียงลบๆ Little Voice ในหัว ลบๆ ตายได้แล้วหรือยังตุย พูดคำว่าตายละ ความตุย ตุยเดทได้แล้วหรือยัง แล้วจงเริ่มใหม่ ชีวิตก็เหมือนการเดินทาง วันนี้คุณเดินทางรอบโลกแล้วหรือยัง เปรียบเปยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปประเทศนู้นประเทศนี้ไม่ใช่ เงินอยู่ในอากาศ เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อ ต้องเปลี่ยนมุม เปลี่ยนโฟกัสนะคะ มันจริงนะ มันจริงนะ แต่ก่อนที่ตาจะเชื่อได้อะ ตา ปฏิบัติ แล้ววันนี้ เราปฏิบัติบางอย่างแล้วหรือยังนะคะ พี่ไพ่บอก สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้คือ เริ่ม ออกเดินทาง ไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิม เลิก มี limiting belief ความคิดที่จำกัดคุณเอาไว้ นะคะ คุณกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะ ที่โดนบังคับเปลี่ยนด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนธรรมดา มีอะไรอีก สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้ 4 ใบ Manifestation Harmony 24 16 7 Healing คุณจะดึงดูดอะไรในชีวิตก็ได้ ถ้าคุณอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ ไม่กดดันตัวเอง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อ่อนโยน ใช้ชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับโลกรอบๆตัว สามัคคีกับตัวเอง ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี ชำระล้างแบบนี้นะทุกคน ตาใช้วิธีอาบน้ำแหละ แม่คงคา บางคนจะเรียกพระแม่ธรณีใช่ปะ แต่ว่าโลกนี้มันมีหยินหยางอะ ในศาสตร์เก่าๆอะ จะเป็นพ่อธรณี อันนี้ไปศึกษามา คุณจะเรียกอะไรก็ได้ แต่มันต้องมีความเป็นคู่ ตาใช้วิธี cleansing โดยการอาบน้ำอะ ง่ายสุด คุณใช้ก็ได้ เวลาตาน่าจะพูดไปหลายคลิปแล้วนะคะ ประมาณว่า ขอให้สายน้ำที่ไหลลงมาบนตัวฉัน ในวันนี้ ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี ให้ออกไปจากตัวลูก ให้ลูกกลับมา มีจิตที่ผ่องใสประภัสสร ได้นำผู้คนให้ตื่นรู้หรืออะไรใดๆก็ว่าไป แล้วก็ขอบคุณที่มอบความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับลูกใดๆก็ว่าไป คุณใช้คำพูดคุณเองก็ได้ แต่ต้องทำด้วยความรู้สึก ซาบซึ้งอะค่ะ จริงๆอะ แล้วก็ เวลามีปัญหาอะไร เยียวยาตัวเอง ไปเรื่อยๆ อย่าไปพึ่งข้างนอกอะ <laughs> Netflix เยียวยาฉันอะไรเงี้ย มันแป๊บเดียว คุณวันหนึ่งคุณดูซีรีส์ ซีรีส์มันก็ต้องมีวันจบ วันหนึ่งคุณหนีไป อะไรนะ แว่นตา มันเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ หนีไปอยู่ในโลกนั้นน่ะ มันก็ได้แป๊บเดียว คุณก็ต้องออกมาเผชิญความจริง สุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ คุณดึงดูดอะไรก็ได้ตาย้ำ ถ้าคุณสมดุล ถ้าคุณเป็นคน co-create ความฝันในชีวิตได้ พี่ไพ่บอกแบบนี้ตาอ่านตามพี่ไพ่ กายใจจิตต้องไปด้วยกันนะจ๊ะ โอเค สำหรับนี้ว่าไง 3 ใบ สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้นะคะ โชว์พี่แคท unconditional love รักไร้เงื่อนไขจ้ะแม่ เห็นปะ เอ้ย น่ารัก ตาจะอ่านไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันคือพี่ไพ่คำถามอยู่แล้วนะคะ โอเค การแสดงออก ก็แปลแบบตาแล้วกันนะคะ คุณกำลังแสดงออกแบบไหนอยู่ ก็คือง่ายๆ ถ้าคุณโฟกัสที่ปัญหา ปัญหามันจะมีมากขึ้น ถ้าคุณโฟกัสที่ทางออก หรือว่าการแก้ปัญหา คุณก็จะแก้ได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณโฟกัสแค่ว่าฉันไม่มีเงิน ไม่มีเงิน มันจะเป็นอย่างนั้นมากขึ้น เป็นต้นนะคะ คราวนี้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณจะสามารถรักตัวเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขได้ไหม เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตาก็จะแบบส่งความรักให้แม่ค้า ให้พ่อค้า ให้เขาขายดี เวลาพี่แกร็บ พี่ไลน์แมนอะไรเงี้ยค่ะ ตาก็จะขอบคุณเขาที่แบบบางทีตากฝนมาเลยอะไรเงี้ย ก็บอกว่าฝนหยุดก่อนนะอะไรเงี้ยค่อยมา แล้วก็ทริปเขาบ้าง นะคะ ก็คือจงรักไร้เงื่อนไขต่อตัวเองและผู้อื่นไปเรื่อยๆ กฎเกณฑ์ของคุณ ให้คุณอย่ากดดันตัวเอง แล้วก็ลองผ่อนคลายดู มีช่วงเวลาผ่อนคลายไหม มีช่วงเวลาอยู่กับตัวเองไหม นี่คือสิ่งที่พี่ไพ่อยากจะพูดกับคุณ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณควรได้ยินทันทีตอนนี้คืออะไร 2 ใบนะคะ Spiritual Connection หมายเลข6 Be willing to express love คุณสามารถเชื่อมต่อกับ DY ของคุณได้ หรือว่าคุณมีความสัมพันธ์ทางด้านจิตวิญญาณก็ได้สำหรับบางคนที่ไพ่อยากจะบอก หรือถ้าคุณเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ได้ภายในจิตใจเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ แสดงความรักออกไปอะได้มากกว่าการที่แบบ อยู่ในโหมดของความขาดแคลนเราจะไม่มองเห็นคนอื่นเลยเรามองเห็นแต่ตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมี สิ่งใดๆมากขึ้นในชีวิตอะเราจะต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน การขอบคุณตัวเองการขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัยหรือสิ่งที่คุณมีทุกๆอย่างคือพลังงานถ้าคุณรักเขาอย่างแท้จริงเนี่ยเขาก็รักคุณด้วย จริงๆเขารักคุณอยู่แล้วแหละแต่คุณไม่เคยเห็นเขาเพราะว่าเวลาเรามีอะไรอะ เราจะชินอะเหมือนเรามีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้มันอยู่กับเรามา หลายสิบปีละแต่พอเรารู้สึกว่าเราเลิกไปแล้วเราไปมีคนใหม่ รู้สึกเสียดาย บางทีมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่า ลืมมองคนใกล้ๆอย่าลืมมองในสิ่งที่มี แล้วก็ขอบคุณอยู่เสมอ นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คุณจะต้องแสดงออกด้วยความรักคุณถึงจะได้รับความรัก ไม่ว่าจะกับใคร ตรงไปตรงมา alignment นะคะ จงเต็มใจที่จะรัก โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอ่ะ เต็มใจที่จะให้แบบไหนได้หมด ไม่จำเป็นเรื่องเงิน แต่คนที่จะเป็นอย่างนี้ได้ คือคนที่ มองโลกเป็นบวกมากๆขึ้นแล้ว ไม่ใช่ 100% มันเป็นไปไม่ได้แต่เรา มองโอกาส ในปัญหาอย่างไร แล้วนี่คือสิ่งที่คุณควรจะเป็นพี่ไพ่บอกแบบนี้นะคะรักทุกคนเสมอนะเอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกแล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้รักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตาไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ